เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่จะยังละเลยทำสิ่งนี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ การสื่อสารกับตัวเอง เรื่องของการสื่อสารกับตัวเองนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าวันนี้เราเองอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ด้านการเงิน ด้านการงานความสัมพันธ์นะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่คุณจะละเลยไม่ได้ครับ ซึ่งในทาง nlp เนี่ยให้ความสำคัญมากๆครับ คือ communication หรือการสื่อสาร การสื่อสารคือวันนี้ยกตัวอย่างคุณจะทำงานอะไรบางงานนะครับ หรือเป้าหมายที่คุณเซตไว้อะคุณมักจะชอบไปถามคนอื่นครับ เฮ้ยแกทำสิ่งนี้ดีไหม แกว่าฉันทำสิ่งนี้ฉันจะรวยไหม แกว่าถ้าฉันขายออนไลน์แบรนด์นี้ฉันจะรวยไหม แกฉันไลฟ์สดดีหรือเปล่า แกแกฉันทำวิดีโอสวยไหม สิ่งที่คุณละเลยครับ คุณมักจะสื่อสารกับคนอื่นมากกว่าตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมักจะให้ตัวเองเหลือไปเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพครับที่คุณมักจะไปถามคนอื่น ไปดูดวงบ้างละหรือคุณแบบไม่เชื่อใจตัวเอง สิ่งสำคัญนะครับ คือคุยกับตัวเองให้จบ แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม การคุยกับตัวเองให้จบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ เพราะเมื่อเราสื่อสารกับตัวเองผิดนะครับ เราจะได้ผลลัพธ์ที่ผิดเช่นเดียวกัน ลองยกตัวอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างวันนี้คุณเจอปัญหาเรื่องการเงินถูกไหมครับ แล้วคุณถามคำถามกับตัวเองผิดๆนะครับ ในการสื่อสารกับตัวเอง การถามคำถามเองก็เป็นหนึ่งในส่วนของการสื่อสารนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทำไมปัญหาการเงินถึงเกิดกับฉัน ทำไมชีวิตฉันมีแต่ซวยซ้ำซวยซ้อน ทำไมชีวิตฉันมันแย่มากๆ ทำไมฉันไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาวะ พอคุณถามทำไมครับ จิตใต้สำนึกครับ จะหาคำตอบมากมาย เหตุผลนานาประการเชิงลบครับให้กับคุณ และคุณก็จะได้คำตอบที่ผิด เช่น อ๋อ มึงมันจน เอ้ย มึงมึงจน มึงเกิดในครอบครัวที่ต่ำต้อย สุดท้ายเราก็จะดราม่าแล้วดราม่าอีก จริงไหมครับ แต่ถ้าเราถามคำถามครับ ซึ่งโอป้าเองก็ถามคำถามที่ถูกต้องโชคดีมากครับ ตอนที่ทำงานประจำแล้วเป็นหนี้บัตรเครดิตมากถึงสิบใบ โอป้าถามคำถามนี้ครับ ทำอย่างไรฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น ทำอย่างไรฉันจะมีชีวิตใหม่ที่ยอดเยี่ยมมากกว่านี้ ทำอย่างไรฉันจะย้ายจากจุดเนี้ยไปยังจุดใหม่ที่ฉันอยากจะเป็นได้ นั่นคือการถามคำถามที่โอป้าก็ไม่รู้ว่ามันคือคำถามแบบในแบบ nlp อะนะ ตอนนั้นยังไม่ได้ไปเรียน nlp นะครับ แต่พอเราไปเรียน nlp เรารู้เลยว่าเฮ้ย คำถามคำว่าทำไมกับอย่างไรให้คำตอบที่แตกต่างกันมากครับ คุณลองคิดดูสิ ทำไมฉันมีปัญหาด้านการเงิน อันที่หนึ่ง อันที่สอง ทำอย่างไรฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้น ทำอย่างไรฉันจะมีชีวิตที่ดียอดเยี่ยมมากขึ้น เห็นไหมครับ มันจะเริ่มมีวิธีการโผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสื่อสารกับตัวเองนะครับ อย่างถูกต้อง คุณแทบไม่ต้องหาคำตอบจากคนอื่นเลย กี่ครั้งแล้วครับที่เราใช้ชีวิตโดยอ้างอิงจากคำชื่นชม คำบอกต่อ คำบอกกล่าว คำแนะนำจากคนอื่น คุณขาดการเชื่อใจตัวเองครับ คุณจงเชื่อใจตัวเองเถอะนะครับว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนที่ตัดสินใจยอดเยี่ยมที่สุด มีคุณค่ามากที่สุดแล้วในชีวิตของคุณ ตอนที่โอป้าตัดสินใจลาออกจากงานนะครับ ไม่ถามใครสักคำเลยครับว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่ชีวิตของฉัน ฉันเลือกชีวิตของฉันเอง เพราะโอป้าเองนะครับ เงินเดือนดีครับ ประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทครับ แต่โอป้าอยากจะอยู่กับที่บ้าน อยากอยู่กับครอบครัว แล้วตอนที่เราเดินทางเป็นเซลล์เนี่ย มันเสี่ยงกับการเดินทางเสี่ยงอุบัติเหตุต่างๆนะครับ รวมถึงเนี่ยทำงานเลิกค่ำดึกนะครับ มันก็ดีครับ การทำงานโอป้าเจริญก้าวหน้าครับ ทำมาถึงแบบ สามถึงห้า ปีนะครับ แต่วันนี้มันไม่ได้ให้อิสรภาพทางการเงินกับโอป้าอีกต่อไปครับ มันก็แค่เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต เราอยากจะไปในชีวิตที่ดีกว่านะครับ เราจงจบที่ตัวเองครับ เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณเองมีคำถามในหัวว่าชีวิตฉันจะไปอย่างไรต่อไป ฉันจะทำสิ่งนี้ดีไหม ฉันจะจะทำสิ่งนั้นดีไหม ไม่ต้องพึ่งดวงครับ ไม่ต้องถามใครครับ จบที่ตัวเอง ถามคำถามที่ถูกกับตัวเอง แล้วคุณจะได้คำตอบที่ถูกต้องกับตัวเองครับ ผลลัพธ์ชีวิตนะครับ มันมาจากการถามที่ถูกต้อง การสื่อสารที่ถูกต้องกับตัวเอง และอย่าลืมฝากกดติดตาม และกดแชร์เพจโอป้าอีสานด้วยนะครับ ผมโอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ